ประกาศิตราชามังกร บทที่ 3810 ถ้าเสือไม่แสดงพลังก็จะกลายเป็นแมวป่วย แม้ว่าชายในชุดคลุมสีดำจะรู้ว่าเขาพ่ายแพ้ให้กับเฉินปิง แต่เขาก็ยังคงคำรามและรีบไปหาเฉินปิง พลังงานชั่วร้ายอันไม่มีที่สิ้นสุดคำรามและกวาดล้างราวกับคลื่นลูกใหญ่ คุณกล้าลงมือทำจริงๆ ใบหน้าของเฉินปิงเต็มไปด้วยความรังเกียจและรัศมีชั่วร้ายของรูปแบบเต๋าบนร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยอากาศทันที เมื่อวิญญาณชั่วร้ายหยินเหล่านั้นพบกับวิญญาณชั่วร้ายรูปแบบเต๋า ดูเหมือนว่าพวกมันจะถูกแช่แข็งและช้าลงมาก คลื่นใหญ่อยู่ที่ไหน ร่างของชายในชุดคลุมสีดำก็แข็งตัวไปชั่วขณะ ลมหายใจของเขารู้สึกถูกปิดกั้นอย่างมาก และการเคลื่อนไหวของเขาก็เชื่องช้า ปัง ทันใดนั้นเปลวไฟก็ลุกขึ้นจากร่างของชายในชุดคลุมสีดำทันที พลังงานชั่วร้ายรอบตัวเขาหายไปอย่างรวดเร็ว และชายในชุดคลุมสีดำก็กรีดร้องอย่างน่าสังเวช ปรมาจารย์นิกายหลัวมองดูรู้สึกไม่มีอะไรนอกจากตกใจในใจ เพียงชั่วครู่ชายในชุดคลุมสีดำก็กลายเป็นเถ้าถ่าน เขาสมควรที่จะเป็นแบบนี้หากเขายอมรับความผิดพลาดอย่างจริงใจและขอความเมตตา บางทีเฉินปิงอาจจะหลีกเลี่ยงพวกเขาได้เพราะเห็นแก่หน้าหยินโม่ แต่ชายชุดดำคนนี้ยังกล้าโจมตีเฉินปิง เขาเป็นเหมือนแมวป่วยจริงๆเพราะเขาไม่ได้แสดงพลังออกมา เฉินปิงจะรักษาคนแบบนี้ไว้ได้อย่างไร หลังจากที่ชายในชุดคลุมสีดำเสียชีวิต เฉินปิงก็เริ่มดูดซับพลังงานชั่วร้ายอันไม่มีที่สิ้นสุดรอบตัวเขาอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้เป็นแหล่งพลังงานที่ดีเยี่ยมสำหรับเฉินปิง ศิลปะการควบแน่นของหัวใจสามารถขัดเกลาทุกสิ่งได้ และพลังงานหยินชั่วร้ายที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้สามารถทำให้ความแข็งแกร่งของเฉินปิงดีขึ้นมาก ผู้นำนิกายหลัวกำลังรออย่างเงียบๆอยู่ข้างๆ ในขณะที่วิญญาณชั่วร้ายยังคงลดลง ก้นหุบเขาก็ไม่มืดอีกต่อไปและอุณหภูมิก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ในท้ายที่สุดปรมาจารย์หลัวก็รู้สึกถึงความร้อนและเหงื่อออกมาก คุณต้องรู้ว่าขณะนี้เขาอยู่ที่ระดับที่ 9 ของอาณาจักรความทุกข์ยากไม่ว่าจะร้อนจัดหรือเย็นจัดเขาจะไม่สามารถรู้สึกได้หากเขาได้รับการปกป้องด้วยพลังทางจิตวิญญาณ แต่ตอนนี้ความร้อนที่แผดเผาเช่นนี้ทำให้ผู้นำนิกายหลัวทนไม่ไหวสักหน่อย เฉินปิงดูดซับวิญญาณชั่วร้ายและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ แต่ร่องรอยสุดท้ายของวิญญาณชั่วร้ายถูกดูดซับและเฉินปิงก็ลืมตาขึ้น ในขณะนี้ก้นหุบเขากลายเป็นสีแดงและบริเวณโดยรอบก็เหมือนกับเตาอบ กระดูกสีขาวหนาๆบนพื้นดินระเหยไปโดยคลื่นความร้อนและหายไปอย่างไร้ร่องรอย เฉินปิงตกตะลึงเล็กน้อยและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ให้ตายเถอะเร็วเข้านี่คือไฟจากใจกลางโลกถ้ามันระเบิดเจ้าจะเสร็จ ในเวลานี้จู่ๆจอมมารชือหยุนก็ตะโกน เมื่อเฉินปิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็สับสนเช่นกันเขาไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆไฟจากใจกลางโลกจึงปรากฏขึ้นที่นี่ แต่เมื่อเฉินปิงสับสนทันใดนั้นคลื่นความร้อนก็ปะทุขึ้นไม่ไกล คลื่นความร้อนลาวากำลังกลิ้งตามมา ไม่ว่าแมกมาจะผ่านไปที่ไหนหินก็เริ่มไหม้ วิ่งเร็วเข้า เมื่อเฉินปิงเห็นสิ่งนี้เขาก็เรียกปรมาจารย์นิกายหลัวและเริ่มกระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หินหนืดปะทุอย่างต่อเนื่องมุ่งหน้าไปยังเฉินปิงและคนอื่นๆด้วยไฟจากใจกลางโลก ไม่ว่าเฉินปิงและคนอื่นๆจะเร็วแค่ไหนพวกเขาก็ยังไม่เร็วเท่ากับแมกมาปะทุ ท้ายที่สุดแล้วพวกมันจะกระโดดขึ้นไม่เคลื่อนที่บนพื้นราบเนื่องจากสนามแม่เหล็กความเร็วในการกระโดดจึงถูกจำกัดและช้ามาก เมื่อเห็นว่าเปลวไฟแมกมากำลังจะปกคลุมเฉินปิงและปรมาจารย์นิกายหลัวเฉินปิงทำได้เพียงผลักปรมาจารย์นิกายหลัวอย่างแรงและพูดว่าปรมาจารย์นิกายหลัวเจ้าหนีไปก่อนไม่ต้องห่วงฉัน อัญญประกาศคู่ เฉินปิงมีต้นกำเนิดของไฟดังนั้นเขายังคงมีความต้านทานต่อไฟที่อยู่ใจกลางโลกได้ในระดับหนึ่ง แต่ผู้นำนิกายหลัวนั้นแตกต่างออกไปหากเขาถูกห่อด้วยแมกมาเขาคงจะถูกเผาจนตายในไม่ช้านี้ สหายนักพรตเต่าเฉิน ปรมาจารย์นิกายหลัวตะโกนแต่ภายใต้การผลักดันของเฉินปิงร่างของเขาก็บินไปที่รอยแตกอย่างรวดเร็ว แต่เฉินปิงถูกห่อด้วยแมกมาแล้วจึงถูกนำเข้าไปในแมกมาที่ร้อนแรง ร่างกายสีทองอมตะของเฉินปิงถูกเปิดใช้งานและเขารู้สึกถึงคลื่นความร้อนนับไม่ถ้วนรอบตัวเขาและโจมตีอย่างต่อเนื่อง ทุกสิ่งที่คุณเห็นเป็นสีแดง เฉินปิงรู้ว่าเขาตกลงไปในแมกมาแล้วดูเหมือนว่ามันจะยากต่อการหลบหนี บทที่ 3811 โอกาสที่พระเจ้ามอบให้ เฉินปิงต้องการอย่างยิ่งที่จะหลบหนีจากซองแมกมาแต่แมกมานั้นเป็นเหมือนหล่มไม่ว่าเฉินปิงจะดิ้นรนแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ เฉินปิงพยายามใช้ต้นกำเนิดไฟของเขาเพื่อดูดซับคลื่นความร้อนและเปลวไฟโดยรอบ แต่ไม่มีทางที่จะดูดซับมันได้เลยราวกับว่าเปลวไฟในแมกมาไม่ใช่ไฟอันสูงสุดของฉันเอง ร่างสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ของเฉินปิงเริ่มร่วงหล่นลงทีละน้อยภายใต้คลื่นความร้อน เฉินปิงรู้ดีว่าหากร่างสีทองอมตะหลุดออกไปร่างกายของเขาจะไม่สามารถต้านทานเปลวไฟแมกมาได้ แต่เมื่อเฉินปิงสิ้นหวังจู่ๆก็มีความรู้สึกเย็นสบายรอบตัวเขา ฉันเห็นแก่นแท้ไฟที่เฉินปิงได้รับเป็นสีแดงวาบวับ แสงสีแดงของแก่นแท้แห่งไฟสูงสุดกระพริบและคลื่นความร้อนและเปลวไฟในแมกมาก็ถูกดูดซับเข้าสู่แก่นแท้แห่งไฟสูงสุดอย่างรวดเร็ว คราวนี้เฉินปิงเริ่มสบายใจขึ้นทันที เจ้าหนูนี่เป็นโอกาสที่พระเจ้ามอบให้หากคุณสามารถสกัดไฟจากใจกลางโลกได้ คุณจะมีไฟสูงสุดเพิ่มเติมอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีพลังมากกว่าไฟสูงสุดดั้งเดิมของคุณมาก จอมมารชือหยุนกล่าว เฉินปิงแค่อยากรู้สึกสบายใจเมื่อ จอมมารชือหยุนพูดแบบนี้ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นทันที ขณะนี้มีวิญญาณแห่งไฟระดับสูงสุดที่ดูดซับไฟจากใจกลางโลก เฉินปิงสามารถใช้โอกาสในการปรับแต่งไฟบางส่วนจากใจกลางโลกได้ หากไม่มีแก่นแท้ของไฟสูงสุดนี้ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเฉินปิงไม่ต้องพูดถึงการขัดเกลาเขาคงถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน เฉินปิงหลับตาลงเล็กน้อยรู้สึกถึงเปลวไฟที่อยู่รอบตัวเขา ไฟในแกนกลางของโลกถูกดูดซับและดูดซับโดยแก่นแท้ของไฟ ดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะทำร้ายเฉินปิงได้ เฉินปิงเริ่มลอกร่องรอยของเปลวไฟออกจากไฟในแกนกลางของโลกที่ดูดซับโดยแก่นแท้ของจือไฮวอ และค่อยๆดูดซับเปลวไฟเข้าสู่ร่างกายของเขาโดยใช้พลังของดาวต้นกำเนิดไฟของเขาเอง เฉินปิงไม่กล้าโลภท้ายที่สุดด้วยความแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบัน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาสามารถควบคุมแม้แต่ร่องรอยของไฟแห่งโลกได้หรือไม่ หากสิ่งนี้ไม่สามารถทำให้เชื่องและขัดเกลาได้ และไฟจากใจกลางโลกกำลังโหมกระหน่ำอยู่ในร่างกายของเฉินปิง มันจะเดือดร้อน เฉินปิงระมัดระวังอย่างมากและค่อยๆกลั่นไฟจากใจกลางโลกอย่างช้าๆ ในเวลานี้ผู้นำนิกายหลัวได้รีบวิ่งออกจากรอยแตกและกลับสู่พื้นแล้ว เมื่อได้เห็นปรมาจารย์นิกายหลัว ปรมาจารย์นิกายเฉินและสาวกของนิกายต่างก็มีความสุขมาก ปรมาจารย์หลัวคุณสบายดีไหม ผู้นำนิกายเฉินก้าวไปข้างหน้าและถาม ฉันไม่เป็นไร ก็แค่คุณเฉิน ปรมาจารย์นิกายหลัวมองไปที่รอยแตกที่ไม่มีที่สิ้นสุด สีหน้าของเขาเศร้าใจ เมื่อเห็นการแสดงออกของผู้นำนิกายหลัวทุกคนก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเงียบ พวกเขารู้ดีว่าถ้าไม่ใช่เพราะเฉินปิง คงไม่มีใครรอด แต่ตอนนี้เพื่อช่วยนิกายหลัวเฉินปิงอยู่ในรอยแตกขนาดใหญ่นี้ตลอดไป ห้านิกายหลักของเราจะเป็นหนี้คุณเสมอ สหายนักพรตเต๋าเฉิน ปรมาจารย์ลัทธิหลัวกล่าวอย่างเศร้าใจ ปรมาจารย์หลัวเรื่องมาถึงจุดนี้แล้วและเราไม่มีอะไรจะทำ ฉันควรทำอย่างไรกับผู้อาวุโสคนที่สองของนิกาย ปีศาจ จงจู่เฉินถาม ตอนนี้ชายชราหลังค่อมยังอยู่ในมือพวกเขา ปรมาจารย์นิกายหลัวจ้องมองชายชราหลังค่อมถ้าไม่ใช่เพราะนิกายปีศาจแอบโจมตีสาวกจำนวนมากจาก5นิกายหลักของพวกเขาจะตายไปได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมที่เฉินปิงติดอยู่ในรอยแตกขนาดใหญ่และไม่ทราบชีวิตหรือความตายของเขา สัตว์ร้ายทั้งหมดของนิกายปีศาจสมควรตาย โยนเขาเข้าไปในรอยแตกขนาดใหญ่แล้วปล่อยให้เขาตายโดยไม่มีที่ฝังศพ ผู้นำนิกายหลัวพูดอย่างกัดฟัน เมื่อชายชราหลังค่อมได้ยินสิ่งนี้ เขาก็กลัวที่จะฉี่ทันที ไม่อยากฆ่าฉัน ฉันรู้ว่าฉันผิดฉันสัญญาว่าฉันจะไม่สร้างปัญหาให้กับนิกายหลักทั้งห้าอีกต่อไป และตราบใดที่คุณปล่อยฉันไปฉันสามารถเป็นสายลับของคุณได้หากนิกายปีศาจต้องการจัดการกับคุณ ฉันจะแจ้งให้คุณทราบล่วงหน้า ชายชราหลังค่อมร้องขอความเมตตาอย่างสิ้นหวัง หลังจากฝึกฝนจนถึงสถานะปัจจุบันในที่สุด เขาก็ไม่อยากตาย ปรมาจารย์นิกายหลัวจะไม่ฟังเรื่องทั้งหมดนี้เขาต้องการระบายความโกรธทั้งหมดไปที่ชายชราหลังค่อมคนนี้ แต่เมื่อเขากำลังจะโยนชายชราหลังค่อมเข้าไปในรอยแตกขนาดใหญ่ ทันใดนั้นภูเขาก็สั่นสะเทือน บทที่ 3812 ประโยชน์คืออะไร จากนั้นจากรอยแตกขนาดใหญ่ลูกบอลเพลิงก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและยิงตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า คลื่นความร้อนที่แผ่กระจายทำให้ผู้นำนิกาย หลัวและคนอื่นๆล่าถอยไปทีละคน หิมะบนพื้นก็ระเหยไปในทันทีเผยให้เห็นหินสีน้ำตาล เหนือเปลวไฟมีร่างหนึ่งนั่งขัดสมาธิ เมื่อเปลวไฟตกลงมาร่างนั้นก็ล้มลงตามไปด้วย สหายนักพรตเต่าเฉิน ผู้นำนิกายเฉินเห็นว่าเหนือเปลวไฟคือเฉินปิง บนฝ่ามือของเฉินปิงเปลวไฟสีแดงเต้นราวกับคนตัวเล็กกำลังเต้นรำ แต่ในไม่ช้าเปลวไฟสีแดงนี้ก็หายไปในร่างของเฉินปิง ในที่สุดเฉินปิงก็กลั่นกรองไฟที่อยู่ใจกลางโลกและครอบครองเปลวเพลิงขั้นสุดยอดประเภทที่สอง แม้ว่าจะมีเปลวไฟเล็กๆอยู่ใจกลางโลกคลื่นความร้อนที่แผ่ขยายออกไปไกลหลายสิบไมล์ หิมะทั้งหมดระเหยไปและอากาศเย็นก็แห้งและร้อนในทันที แต่เมื่อเปลวไฟเข้าสู่ร่างกายของเฉินปิงอากาศเย็นก็พัดผ่านอีกครั้งอากาศแห้งชนกับอากาศเย็นและหิมะตกหนักเหมือนขนห่าน สหายนักพรตเต๋าเฉินคุณ สบายดีไหม ผู้นำนิกายหลัวถามด้วยความตื่นเต้น ฉันสบายดี เฉินปิงส่ายหัว เมื่อเห็นว่าเฉินปิงสบายดีผู้นำนิกายหลัวก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในที่สุด สหายลัทธิเต๋าเฉินคุณช่วยฉันในครั้งนี้และช่วยห้านิกายหลักของเรา คุณเป็นความมีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่จะไม่มีวันลืม ผู้นำนิกายหลัวรู้สึกขอบคุณเฉินปิงอย่างจริงใจ ผู้นำนิกายหลัวสุภาพเกินไปมันเป็นเพียงความพยายามเล็กๆน้อยๆยิ่งไปกว่านั้นนิกายหลักทั้งห้ายังเป็นนิกายที่มีชื่อเสียงและเที่ยงธรรมซึ่งลงโทษความชั่วร้ายและส่งเสริมความดีดังนั้นพวกเขาจึงควรช่วยเหลือ เฉินปิงยังคงจำลักษณะของปรมาจารย์นิกายหลัวได้ ท้ายที่สุดเมื่อเขารู้ว่าพันธมิตรปิดผนึกอสูรกำลังตามล่าเขาพร้อมกับเครื่องเซ่นบูชาหลายร้อยปีผู้นำนิกายหลัวไม่ได้ทำอะไรเขาเพราะผลกำไร สหายนักพรตเต่าเฉินช่วยฉันด้วยฉันรู้ว่าฉันผิดฉันจะไม่กล้าทำอะไรคุณอีกแล้ว ชายชราหลังค่อมติดตามเฉินปิงและร้องขอความเมตตา เขารู้ว่าผู้คนจากห้านิกายหลักจะต้องเกลียดชังเขาจนตายหากเขาตกไปอยู่ในมือของห้านิกายหลักจริงๆเขาคงถูกทรมานจนตาย ตอนนี้เขาทำได้เพียงขอร้องเฉินปิงเท่านั้น จะมีประโยชน์อะไรหากฉันปล่อยคุณไป เฉินปิงมองไปที่ชายชราหลังค่อมแล้วถาม ใช่ต้องมีฉันจะรายงานเรื่องนี้ต่อหัวหน้านิกายตามความเป็นจริงและฉันจะไม่ทำอะไรคุณอีกต่อไป จริงๆแล้วเราไม่ต้องการเป็นลูกน้องของพันธมิตรผนึกปีศาจแต่ถ้าเราไม่เชื่อฟังพันธมิตรผนึกปีศาจจะทำลายเราและเราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ หากให้ฉันกลับไปในครั้งนี้ฉันจะชักชวนผู้นำนิกายให้หาทางแยกตัวออกจากพันธมิตรผนึกปีศาจและหยุดเป็นสุนัขของพันธมิตรผนึกปีศาจอย่างแน่นอน ชายชราหลังค่อมเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดและพูดกับเฉินปิง โอเคฉันเชื่อคุณในตอนนี้คุณมาจากเชื้อสายหยินปีศาจและคุณได้ทำสิ่งชั่วร้ายเช่นนี้เมื่อหยินปีศาจกลับมาสู่รูปแบบที่แท้จริงของมันคุณจะไม่ได้รับผลลัพธ์ที่ดีใดๆหลังจากที่เฉินปิงพูดจบเขาก็ขอให้สาวกนิกายหลักทั้งห้าปล่อยตัวชายชราหลังค่อม ชายชราหลังค่อมขอบคุณอย่างล้นหลามหันหลังกลับวิ่งหนีไป แม้ว่าปรมาจารย์หลัวและผู้คนจากห้านิกายหลักจะเกลียดชังผู้คนในนิกายปีศาจอย่างสุดซึ้งแต่ตอนนี้ที่เฉินปิงต้องการปล่อยเขาพวกเขาไม่กล้าพูดอะไรเลย ท้ายที่สุดแล้วเฉินปิงก็จับคนคนนั้นไว้ด้วยและเฉินปิงก็เป็นผู้ตัดสินเป็นคนสุดท้ายว่าเขาควรจะได้รับการปล่อยตัวหรือไม่ สหายนักพรตเต่าเฉินเราก็จะกลับไปเหมือนกันเราได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ในครั้งนี้และห้านิกายหลักของเราก็ต้องฝึกฝนมาระยะหนึ่งแล้ว ปรมาจารย์หลัวติดตามเฉินปิงเพื่อบอกลา เอาละโปรดปลอดภัยบนท้องถนนนอกจากนี้ให้นิกายเฉินนำลูกปัดตรึงวิญญาณและไปที่นิกายวิญญาณปีศาจเพื่อตามหาปรมาจารย์เจียงเมื่อเขาเห็นลูกปัดตรึงวิญญาณเขาจะปรับรูปร่างใหม่ของนิกายปรมาจารย์เฉิน เฉินปิงรู้ดีว่าเมื่อประมุขนิกายเจียงเห็นลูกปัดตรึงวิญญาณนี้เขาจะรู้ว่าปรมาจารย์นิกายเฉินแนะนำไว้ นิกายวิญญาณปีศาจยังคงสามารถปรับรูปร่างร่างกายได้ หลังจากฟังคำพูดของเฉินปิงแล้วปรมาจารย์เฉินก็พูดด้วยความขอบคุณ สหายนักพรตเต่าเฉินฉันไม่สามารถขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของคุณได้มากพอ ฉันจะจดจำความเมตตานี้และบอกลา ผู้นำนิกายหลัวและคนอื่นๆจากไปในขณะที่เฉินปิงไปหาปิงลู่และคนอื่นๆ